ถอนหญ้ากันแมวของบ้านเรานะคะ
ถอนหญ้ากัน
ตัวนี้ชื่อหมานะคะ
ใช่ค่ะ
เพลงของน้อง
หลายเพลงเลยอะ
มามีหมาละมูละมีมามีหมาละมูละมีเห็นไหมคะน้องหันด้วย ถอนหญ้ากันเถอะ
เริ่มจากตรงไหนดีอะ
แกต้องเปิดก่อนอะ
ที่นี่ถอนให้แล้ว
ถอนทั้งรากทั้งโคนไฟหยิบถุงให้หน่อยถุงสีเขียวถุงสีเขียว ตรงนี้คือเป็นที่ที่เราเพิ่งถมไปนะคะ จ้างจ้างรถเครนมามาขนมาขนทราย
ใช่ใช่ค่ะคือไม่ได้มาขนถมนะคะ ขนทรายบ้านเราไปอะ
นี่คนใช้ที่บ้านค่ะตาชัย
นี่ยายชาค่ะ
แค่ถุงก็หวง
ทำไมข้างในมันดูเย็นๆอะ
ใครฮะโหมีการสั่งตาชัยให้ไปถอนฝั่งนู้น เราถอนแค่ตรงนี้ค่ะเผลอๆแค่ต้นสองต้นด้วย ถือ
ใช่ค่ะโอ้ยจีนะมันโพรงอะไรอะกลับบ้านเข้าบ้านแล้วเอาไป หรือว่าจะมีพวกแบบอัปปาก้าออกมาเหรอ
ไม่รู้ว่าไดโนเสาร์ได้ถอนหญ้ากี่โมง ถอนเริ่มถอนเลยทำตรงนั้น
ทำดิ
ทำตรงนั้นก่อนคือต้องดูนะ
ทำตรงนั้นดิทำไมมีถุงมืออะควรใส่สายเด็กอย่าเอามา
เดี๋ยวแย่ง ตั้งใจทำหน่อยปิงปอง
เนี่ยแค่นี้เองใส่ใจถุงมือทำไมอ่ะใส่ตรงนี้เอาปะ
เอา
ไม่ทิ้งเนาะโอเค
ไม่ทิ้ง ไม่ใช่ไม่ อุ้ย
ทำอะไรอ่ะคิดร้ายเหรอทำทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันปักมือนะเนี่ย
อุ้ยจีมันนี่ก็สงสารมันนี้มันอาจจะโตมาเป็นต้นโพต้นไทรก็ได้เฮ้ยอะไรบินเข้าหูเฮ้ย
แมงวันน่ะแกอาบน้ำหรือยัง
การอาบน้ำอากาศจะแบบอาบแบบวันที่เขาเปิดโอลิมปิกใช่ปะแล้วอาบอีกทีคือวันปิด
ที่ เอ้ย create มากเลยทำไมทำได้ขนาดเนี้ย
จริง เมื่อยจังเลยเมื่อยจังเลย
มัน โอ้ยเหยียบถุง แม่ตีนะลูก แล้วบางหญ้าที่จะถอนออกไป
มันจะได้ดูน้อยไงทำไงดีนะ
ถอนมัน มันได้ยินเสียงยังไม่ทำอีกเหรอ มันได้ยินเสียงนางเกิดด้วยแสดงว่ามันไม่ได้ถอนตั้งแต่รากโคนอะ
หรือว่าจริงๆมันต้องใช้แหนบปะ
ไปหยิบมาดีแหนบอะ
เส้นสปาเกตตี้อ่ะทำไมมีเส้นสปาเกตตี้อยู่ในดินอ่ะ
มันยาวมากอะ ปิงปองป่วยปะไหวปะ
งงอ่ะ งงมาก
ทำไมแกดูไม่มีเหงื่อเลยอะ
ต้นใหญ่มากอ่ะช่วยหน่อยช่วยที
นะคะ ตอนนี้กำลังดึงแบบ hardcore อะ
จีอันนี้คืออะไรกิจกรรมยามว่างของทอมโสดเหรออ่า
อ่ะ พอดีไม่โสดนะคะ มีผัวค่ะคนถ่ายอย่าถ่ายให้เห็นหัวร้านนะคะ สปอนเซอร์เข้าบ้างได้นะคะ <laughs> ไม่เป็นไร
ค่ะบอยว่าตอนนี้เริ่มเริ่มถอดอันนี้ไม่ได้ไปทิ้งนะคะเอาไปกิน
ไม่มีอะไรจะกินนะคะ อยากให้เข้าใจจุดนี้ด้วยคือ
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ทิ้งนะคะทุกใบมีคุณค่าจริงๆเราสองคนวางแผนจะมีลูกค่ะตัวนี้ก็เลยจะทำเป็นสนามเด็กเล่นลูก
วางแผนอะไร
อย่าเขินดิหนูลูกแม่เก็บให้แล้ว
วันนี้มันไม่มีเงินซื้ออาหารแล้ว
ช่วงนี้กินยาไปก่อนนะลูกนะ
กินยาแล้วอุ้ยอยากกินอยากกินอยาก
โอ๊ย หนูลูกอย่าตีกันเยอะเยอะพอเยอะพอ
อยากกินยาอยากกินยา นี่ยายาของหนูด้วยดีใจดีใจกันใหญ่เลย
ย่าลูก ไป
กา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 นี่
ไปแล้วเหรอ?